พิใใจัยผมมันไปแล้วครับผมพูดแล้วผมผมนักเลงทองทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการแบ่งแยกศัตรูดีนะดีตรงไหนทราบไหมฮะมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้หลังจากการอภิปรายไม่วาอใจมันไม่เกิดก่อนอภิปรายไม่พอใจตอนแรกก็มีรายงานว่าธรรมนัตบอกฟรีโบตนะฮะในขณะที่ตัวเองกลุ่มอำนาจต่อมาปิ๊กป้อมกระชับอำนาจนะครับ ก็เลยส่งผลทาให้การอภิปรายมังใจรัฐบาลทั้งคณะผ่านพ้นมาได้นะครับที่ผ่านมานี่คือบทเรียนทางการเมืองนะถ้าเรืองของโจโฉเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไว้เนี่ยถูกเผาในการเผาทับเรือโจโฉนะครับโดยของเวงบางแผนเผานี่ก็ใช้หลักกลยุทธ์แบ่งแยกศัตรูให้เกิดคางแข็งใจขัดแยง้งกันเองเนี่ย,เ,ยเห็นเลยในภาคปฏิการการา สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์ยิ่มขวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง Youtube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะน,นี้ไม่พ้นเรื่องของธรรมนัตลาออกการลาออกของธรรมนัตถูกตั้งคําถามมากมายฮะตกลงมันจะไปยังไงต่อไปวะเนี่ยนะครับเมยต่อไปก็คือว่ารัฐบาลมันจะไปยังไงไหวหรือเปล่า นะครับสถานการณ์ของรัฐบาลจะเป็นยังไงเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเรามาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์นะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปเขาลาออกหรือเขาปลดคะเขาลาออกเองเลยหรือท่านนายกปลดเขาคะก็เขอก็คือที่เราพูดค่ะแล้วเคขาไงเขาไม่อยู่แล้วล่ะจะมาองไรจะไปอะไรผมไม่ตอบแล้วแล้วคุณพูว่าที่กล่าวาว่าคือ เราของผมดำขงผมน่อาะไรนใไหม่ารช่ครที่เนี่ยเขาอยู่ที่ผมเหตุผลที่เป็นเหตุผมผมเหตุผลผมที่ว่าทำงานไม่ได้ไม่ได้ทำงานไร่ผมการทักษาสาาราวอก็นารรแมันเป็นหมดววกการอภิปรายหรือเปล่ากาที่มี นี่ก็ะแสข่าวว่าพี่นัทเคยอยากจะทำการเมืองในพื้นที่ภาคเหนือค่ะอันนี้มันนอันนี้ก่อนอาจจะได้นมิสาาล้านนาก็ได้ไโอเคแล้วที่เราแล้วเรื่องของความคัดเกลืนเรื่องทำทับที่จะใช้เวลานานนะครับพี่นแล้วผมเตรียมไว้หมดแล้วครับแล้วตอนนี้เราจะได้เห็นหน้าของทับที่จะลด้เหไม่ได้ครับโอเคแล้วน่าจะสักกี่คนนะที่ไปร่วมแรงร่วมใจกันสร้างทับใหม่กันใหม่คก็ แล้วแต่ผมผมยังไม่ได้คุยพี่น้องผมนะไม่ตตดผมตัดสินใจผมไม่ได้คุยใครแบบนี้พรรคพลังประชารัฐจะไม่แตกเลยนะคะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดดูแล้วเสียงที่สนับสนุนท่านนอยทธรรมนก็ค่อนข้างเยอะก็ไม่แน่ครับไม,ไม่แน่นี่หมายถึงอะไรก็ใจผมมันไปแล้วครับ <c oughs> ผมพูดแล้วผมผมนักเลงอ่อน <c oughs> ทำอะไรต้องรับผิดชอบ อยู่อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ใจมันอยู่ถ้าใจมันไม่อยู่แล้วมันก็ไม่เอาใครมาังคับผมก็ไม่ได้ะะติดตาม,ตามครับค่ะขอบคุณครับในเชิงการวิเคราะนะครับสิ่งที่เห็นก็คงเห็นชัดเจนนะครับว่าตอนนี้มีนรุมนก็พ้นจากรับตรแรายานนะครับนอกจากธรรมนัตแล้วนะครับก็ยังมีนรุมน รัฐมนตรีแรงงานด้วยที่จะพ้นออกจาการัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับตอนนี้โอกาสที่ธรรมนัตจะแตกออกไปนะครับไปตั้งพรรคใหม่มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้เพราะตามสื่อที่เห็นตอนนี้นะครับคงเป็นปัจจัยสําคัญที่ส่งผลทําให้ถูกวิ์วิจารณ์ไปนต่างๆน้านานะธรรมนัตบอกว่ามีความเป็นไปได้ใจไม่อยู่แล้วนะอยากจะไปแล้ว นั่นหมายความว่ากําลังจะเกิดอะไรขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนนะครับปัญหาต่างๆนี่มันเกิดขึ้นมาจากหลักการแบ่งแยกศัตรูนะรับของโทนี่จนทําให้เกิดความขัดแย้งกันภายในกระแสข่าวในช่วงการอภิปรายไม่างใจที่มีการไปพูดนะครับภายในพักพลังประชารัฐไปพูดกล่าวหานะครับพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา นะครับซึ่งทั้ง3ท่านสเนปะอยืนยันว่าจะอยู่ร่วมกันนะครับไม่มีทางที่แยกจากกันถึงแม้ว่าใครคนใดคนหนึ่งออกนะเขาก็จะไปทั้งหมดนะครับจากเหตุจากปัจจัยตรงนั้นพอผ่านการอภิปรายตง้งใจพลเอกประวิทย์วงสุวรรณกระชับอำนาจเาเรียบร้อยโหวตผ่านเรียบร้อยจึงเป็นที่มาของการลาออกของนนุ์น,นะครับการลาออกของธรรมนัต นั่นหมายความว่าสิ่งที่ตามมานะครับที่เชิงปรากฏการณ์แล้วก็มาวิเคราะห์มันต้องเกิดการปรับพันตรีแน่นอนดีไหมจริงๆแล้วมันยังไม่ควรปรับนะแต่ตอนนี้มันเห็นถึงความร้าวของพรรคพลังประชารัฐนะครับที่กําลังเกิดขึ้นรัตรีต่างๆในการประชุมครั้งที่ผ่านมาก็มีอะไรไงานว่าแตกกันเองโน่นนี้นั่นนะครับไม่กล้าสบหน้ากันนะวิดีโอคอลก็มาดูหน้ากันไม่ติดนะครับหลักเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะหลักการแบ่งแยกศัตรูไง แล้วก็ใช้กับการต่อต้านข่าวกลองที่ผมรเรียนหุ้นส่วนไว้เขามุ่งไปที่ธรรมนัตระยะแรกเนี่ยก็มีข่าวลวงเกิดขึ้นมากเต้มงคลกิจก็ยืนยันว่าจะมีการปลดพลเอกเอทางร้อยเอกธรรมนัฐผมเผาร้อยเอกธรรมนัฐก็มีโอกาสจะไปทําการจัดตั้งพรรคการเมืองของตนเองขึ้นมา <c oughs> นะครับ <c oughs> เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากกลยุทธ์ทางการเมืองเกมนี้จบหรือยังยังไม่จบนะฮะหุ้นส่วนยังไม่จบนะเดี๋ยว พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ต้องกระชับอํานาจตามระเบียบปรับกัมตรีใหม่จะปรับชา้าปรับไวมันต้องผ่านเรื่องของการลงมตินะครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐนูนไปก่อนนะครับตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเรื่องของการเลือกตั้งนะครับท้องถิน่นสิ่งที่ตามมาคือพักการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลล่าสุดก่อนหน้านี้ทางรัฐก็ประกาศบอกว่าจะส่งคนลงสมัครเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิน่น แต่เหตุการณ์ที่ไปใช้คำพูดวาจาภาษาต่อบิ๊กป๊อกที่หมายถึงว่าทำหน้าที่รัฐมนตรีนะบอกว่าจะไปปลดบิ๊กป๊อกบิ๊กป๊อกเป็นจะเอาโควตาคงโควตาคืนน,น,คน,น,น,คนัแล้วแต่มันคนละชั้นไงเหมัอนคนละชั้นแล้วก็ธรรมนัสก็รุ่นน้องก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้เกิดการแตกร้าวขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จับตามองนะมันยังไม่จบหรอกนะครับ ก็คงจะต้องมีการปรับคามภรีแล้วตอนแรกกัดดึงหนึ่งหึงาด,ดึงไม่ได้ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการแบ่งแยกศัตรูดีนะดีตรงไหนทราบไหมฮะมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้หลังจากการอภิปรายไม่วาอใจมันไม่เกิดก่อนอภิปรายไม่าอใจตอนแรกก็มีรายงานว่าธรรมนัสบอกฟรีโบดนะฮะในขณะที่ตัวเองกลุ่มอํานาจต่อมาปีกป้อมกระชับอํานาจนะครับก็เลยส่งผลทาให้การอภิปรายไม่างใจรัฐบาลทั้งคณะผ่านพ้นมาได้ นะครับที่ผ่านมานี่คือบทเรียนทางการมนะเมืองนะทัพเรือของโจโฉเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไว้เนี่ยถูกเผาในการเผาทัพเรือโจโฉนะครับโดยของเวงบางแผนเผานี่ก็ใช้หลักกลยุทธ์แบ่งแยกศัตรูให้เกิดคางแขงใจขัดแยง้งกันเองเนี่เห็นเลยในภาคปฏิการเราเห็นเลยจากนี้ไปจะหนักขึ้นไหม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองและภาาัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนม,มากค,คนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นและจะหนักขึ้นเรื่อยจะหนักขึ้นกว่านี้ไหมหนักขึ้นกว่านี้แน่นอนกี่เท่า5ของเดิมหลังจาก20คราวนี้ก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมอีก5เท่ารวมแล้วเป็น10เท่าเลยทีเดียวนั่นหมายว่าไม่ต้องแปลกใจฮะทงาา้ทงภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งและทั้งหมด จะเกิดขึ้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ,ธ,ธ์กาลังละระรสมสชัยไหมละสมสชัยแต่กระชับอานาจได้ไหมกระชับอํานาจได้นะครับจบหรือยังยังไม่จบยังมีเกมต่อเรื่องของการแก้ไขธรรมนูญน,นะครับซึ่งถ้าผ่านเป็นบัตรสองใบพลังประชารัฐก็มีโอกาสแพ้สูงนะครับพรรคเล็กก็ศูพันนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเนื้อโทษกรรมตอนนี้ก็จับถอยไปแล้วด่องบุคครทางแันแพทย์เรื่องเงินกู้หนึ่งล้านล้าน นะครับตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับพุมตรีแต่ก็ต้องนิ่งๆใจเย็นอย่าไปใจร้อนนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ก็ทําให้เห็นว่าการแตกกราวและกลยุทธ์ของโชนี่ประสบความสําเร็จพอสมควรเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นฝีมือของเขานะไม่ธรรมดานะใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองจนธรรมนัตเกิดความแตกแยกบิ๊กป้อมประวิทย์ประยุทธ์อนุพงศ์เกิดความไม่ไว้วางใจจนแตกกันเองภายในหลักนี้เรียกว่าการแบ่งแยกศัตรู นะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิก์จยมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ในกายคือไทยด้วยกันเนื้อใายกลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปร้านทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้องรวมใจประทับประคงตามคันลองของความเป็นไทยสำมมนกึกชาติศาสตรกษัตริย์ แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรีตายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจคุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บา้านเมืองจะสิริไลรลูกลาน กาลแผ่นดินเลี้ยวหลังให้รู้ที่มามองทางหน้าให้รู้จุดหมายเ้าสู่ความสิ้นวิไลแต่หัวใจจะต้องทวินเถิดทุนชาติสักศักด